สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเจอกันในคลิปที่2ของฮานอยนะครับวันที่ 18 นะครับสิงหาคม 2568 นะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับผมเมื่อวานนี้ก็ดีขึ้นมานิดหนึ่งนะครับพี่ๆมาตัวเจาะเนาะแต่ว่ามาแค่รอบเดียวนะครับ ก็เกือบได้เฮเนาะเกือบได้เฮ3ตัวนะครับพี่ๆฮานอยพิเศษนะครับ59008นะครับพี่ๆ59008หมายถึงรอบนี้เนาะที่ผมบอกว่าเกือบ3ตัวนะครับเนี่ย519เนาะนะครับของเราขาดแค่เลข0นะครับพี่ๆ ทางได้เฮ3ตัวนะครับรอบนี้หลุดไปนะครับรอบพิเศษ เนี่ย819 8191เนี่ยนะครับเนาะมีหมดแต่เขาออก90กับ08ฮานอยปกตินะครับ091กับ23รอบนี้ท่านใดเอา1ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่9119เน้นๆนะครับมาสายวิ่งแล้วก็ตัวเจาะเนาะ VIP นะครับ64187นะครับรอบนี้41ไม่มีเนาะท่านใดเอา1ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่41นะครับมาเลขวิ่งนะครับ5ไม่มานะครับขออภัยด้วย แนวทางวันที่18นะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ผมให้ไปที่เลข5เลข9เลข1เลข2เลข3นะครับแล้วก็ เลข7นะครับผม สายวิ่งวันนี้นะครับพี่ๆสายวิ่งวันนี้ผมให้วิ่ง ไปที่เลข2นะครับ สายรูดให้ไปที่ เลข5นะครับ21 23 27 29 51 53 57 59นะครับ2กับ5นะครับผม ตัวเจาะผมให้ไป27 23 57แล้วก็51นะครับพี่ๆเนาะ23 27 57 51 2 5 7 5 2 3นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับแนวทางที่แอดวางให้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมติดตามแนวทางในวันนี้ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ